เป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะ มีสิวแถมยังแพ้แดดอีกด้วยค่ะ คือจะหารองพื้นที่เหมาะสมกับตัวเองยากมากเลยค่ะ จนมาเจอตัวนี้เลยค่ะ รองพื้นโสมโซลา เบอร์ 20 เหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลือง รองพื้นตัวเนี้ยเหมือนทำมาเพื่อเรา คือใช้แล้วไม่แพ้ค่ะ ปกปิดทั้งสิวและรอยสิวได้ดี แถมสิวไม่ขึ้นเพิ่มค่ะ ยังมีกันแดดที่สูงมาก โดนแดดไม่แสบผิวเลยค่ะ มันเข้ากับผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ คือทานิดเดียวค่ะ รอยสิวก็เริ่มจางลง ทาง่ายมาก ปกปิดได้ดีมากๆ ทั้งสิวและรอยสิวเนียนกริบเลยค่ะ ผิวดูดีขึ้นแล้วดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายลองหาใช้กันดูนะคะ ใช้แล้วสวยไม่เสี่ยงแพ้แนะนำเลยค่ะ
Sola.